สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าแม่ไปได้ตัวนี้มาเพื่อนๆจ๋านูกัตนูกัตโตะค่ะมีรสกุหลาบและรสช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ ซี เจ ค่ะแม่ไปซื้อมา เมื่อวันเสาร์ที่หกกันยายนนะคะนี่นูกัตโตะนะคะรสกุหลาบแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้มาสองสีเลยสี่สิบห้าบาทถูกมากๆเลยจ้านี่เพื่อนๆไปหาพิกัดเอานะคะอยู่ที่ร้าน ซี เจ ค่ะใครอยู่แถวไหนใกล้ๆก็ไปดูได้เลยนะคะไม่รู้ว่าของจะหมดหรือยังนะคะนูกัตโตะรสกุหลาบช็อกโกแลตเดี๋ยวลองกินรสกุหลาบก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากจะรู้ว่ารสกุหลาบจะเป็นยังไง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แม่ไม่มั่นใจว่าเคยกินหรือยังแต่คลับคล้ายคล้ายว่าเหมือนจะเคยกินแล้วข้างในน้องเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวลองเทออกมามีกี่ชิ้น นูกัตโตะมีหนึ่งชิ้นแบบอุ้ยพกพาสะดวกน่ารักสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นแล้วก็สะดวกพกพามากๆจากข้างในก็จะเป็นถุงอย่างเงี้ยมาเราไม่จำเป็นต้องพกเป็นพกเป็นถุงใหญ่ๆนะจ๊ะเราเอาไปเป็นแบบเป็นซองก็ได้สองซองสามซองวันไหนอยากกินก็ใส่กระเป๋าเล็กๆไปนี่เพื่อนๆจ๋านี่แล้วให้ลูกไปกินที่โรงเรียนได้ด้วยเพื่อนๆจ๋าซีลอย่างดีเลยแพ็กเกจฮาหรูฮาหลามากเพื่อนๆจ๋าอันนี้ตัวนี้เป็นนูกัตโตะกุหลาบนะจ๊ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแม่ได้ช็อกโกแลตกับรสกุหลาบมานะจ๊ะ ลองมาชิมดูว่าอร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงแพ็กเกจจิ้งดีมากชอบจึ้งๆนะคะ นูกัตโตะกุหลาบเพื่อนๆอืมหอมมากอุ๊ยกุหลาบจริงๆด้วยอ่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้คือกุหลาบจริงใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อนๆนี่นี่ โอ้ยกุหลาบจริงอ่ะเขาเอามากินได้หรอนี่นี่เพื่อนๆดู นูกัตโตะรสกุหลาบเพื่อนๆนี่กุหลาบเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวขอชิมกันว่าอร่อยไหม อืมหอมอ่ะ ก็กลิ่นกุหลาบนะ ออกนมนม ด้านหน้านี่ก็เป็นกุหลาบจริงๆกลิ่นกุหลาบ ออกนมนมหนึบหนึบ อร่อย ของกินเล่นของเคี้ยวเพลิน กินแก้หิว กินไปเรื่อยๆกินให้เพลินๆตัวนี้ค่ะนูกัตโตะรสกุหลาบรสช็อกโกแลตมีหลากหลายมีหลายรสชาติมากๆแต่แม่ไปได้ตัวนี้มา แม่เลือกกุหลาบกับ ช็อกโกแลตแต่จริงๆแล้วมีสตรอเบอรี่ด้วยนะ อืม หอมกุหลาบมาก ในห่อนี้จะมีหกชิ้นหกซอง เป็นซองเล็กๆอร่อย กุหลาบกินไปแล้วเดี๋ยวลองมากินช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆจ๋าตอนแรกจะเอาสตรอเบอรี่มาแล้วแหละแต่แม่กลัวรสชาติ เห็นว่ามีกุหลาบแล้วไงเพื่อนๆหกชิ้นเหมือนกันเพื่อนๆจ๋า อ้าว ช็อกโกแลตมีแค่ห้าชิ้นเหรอ ช็อกโกแลตมีห้ากุหลาบมีหกหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าทำไมช็อกโกแลตมีห้ากุหลาบมีหกเดี๋ยวนับใหม่ กุหลาบมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้า กุหลาบมีหกชิ้นเพื่อนๆ ช็อกโกแลตมีห้าชิ้น หรือว่ายังไงยังไงก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองวัดสิ อ๋อ ช็อกโกแลตปริมาณอาจจะเยอะกว่าเพื่อนๆจ๋าห่อใหญ่กว่านี่เพื่อนๆดูนี่ เห็นไหม ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองวัด ช็อกโกแลตใหญ่กว่า น่าจะอยู่ที่ปริมาณเพื่อนๆ น้ำหนักอาจจะเท่ากัน เดี๋ยวแม่ลองดูที่น้ำหนักก่อนนะ เพราะว่าช็อกโกแลตมีห้ากุหลาบมีหกชิ้น นะคะ อาจจะน้ำหนักเพราะรู้สึกว่าช็อกโกแลตจะใหญ่กว่า น้ำหนักห้าสิบกรัมเท่ากันเพื่อนๆจ๋าห้าสิบกรัมนี่น้ำหนักอยู่ด้านหน้าห้าสิบกรัมเท่ากันเลย นี่นี่เพื่อนๆ น้ำหนักอยู่ตรงนี้ห้าสิบกรัมเท่ากัน แต่ช็อกโกแลตที่มีห้าเพราะช็อกโกแลตจะชิ้นใหญ่กว่ากุหลาบเพื่อนๆนี่ไปหาซื้อกันได้นะคะ นูกัตโตะที่ ซี เจ ค่ะ ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจัดรายการอยู่ แต่แม่ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังลองเข้าไปดูนะ สี่สิบห้าบาทค่ะ ได้สองห่อ ปกติห่อเดียวสี่สิบห้าบาท นี่สะดวกพกพา เดี๋ยวแม่จะให้ลูกไปกินโรงเรียนพรุ่งนี้ด้วยอร่อย กินเล่นเคี้ยวเพลินเคี้ยวหนุบหนับแก้หิวรองท้อง แก้เผ็ดแก้อะไรก็แล้วแต่อยากกินขนมก็ล้วงกระเป๋าหยิบขึ้นมาได้เลย เป็นชิ้นเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ย พอดีคำนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ช็อกโกแลตก็จะเป็นแบบนี้เลยชิ้นจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง หอมกลิ่นช็อกโกแลตมากๆเพื่อนๆ อืม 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 อร่อยเข้มข้นไม่ขม ถ้ากินใส่นมน่าจะอร่อยเนาะ นูกัตช็อกโกแลต อืม อร่อยอ่ะ มีสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ กุหลาบ ช็อกโกแลต แต่ที่แม่กินไปแล้วก็จะเป็นบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ สองอันนี้แม่เพิ่งเคยกิน ตัวนี้ไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ไม่เคยกินแน่นอนกุหลาบร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยดีเพื่อนๆ เคี้ยวหนุบหนับมีความหอมนมแบบละมุนละมุนเพื่อนๆจ๋าแก้หิว เป็นขนมที่สามารถรองท้องได้แก้หิว นะคะ อร่อยเคี้ยวหนุบหนับเพลิดเพลิน เวลากินเวลาดูหนังเวลาทำงาน อร่อย แล้วเขาใช้กุหลาบจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ตอนแรกคิดว่าเป็นสีเป็นอะไรกุหลาบจริงๆ แล้วก็ จะได้กลิ่นกุหลาบอะ อร่อย ข้างในน้องก็เป็นแบบนี้น่ารัก อืม อืม แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ จะไม่การันตีว่ารสไหนอร่อยกว่ากัน คือแล้วแต่คนชอบเลย ถ้าแม่บอกกุหลาบอร่อย คนก็บอกชอบช็อกโกแลต ถ้าแม่บอกช็อกโกแลตอร่อย บางคนก็บอกชอบกุหลาบ เพราะฉะนั้นลองไปซื้อกินดูเพื่อน อืม อร่อย โปรดีราคาถูก หนึ่งแถมหนึ่ง ดูนัตโตะ ที่ ซี เจ ลองไปหาซื้อดูนะคะ เผื่อของหมดก่อน สำหรับแม่แม่ชอบเลย เพราะว่าแม่ดูในตอตอเพื่อนๆอยากได้มากเลยนะ กุหลาบหาซื้อยาก เพราะเจอแต่สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต เนี่ยโชคดีไปเหลืออยู่สองห่อแม่ก็เลยหยิบมาห่อหนึ่งเก็บไว้คนอื่นกินบ้าง ถือว่าโอเค ราคาแบบนี้รสชาติแบบนี้ถือว่าโอเคเลย ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่ได้รสกุหลาบแต่อร่อยนะ อร่อยอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋าลองไปหาซื้อดูนะคะ ที่ ซี เจ ค่ะเพื่อนๆ แม่ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้แม่แหม่มเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย